สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ทนายเจมส์ เผยโมเมนต์แรก ไมค์ พิรัชต์พาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์เล่นสไลเดอร์ หลังจบมหากาพย์เปิดศึกแย่งลูก สุดท้ายมหากาพย์ดราม่ายาวนานของหนุ่มไมค์ พิรัชต์และสาวซาร่านั้น ก็ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยดีเมื่อสุดท้ายแล้ว น้องแม็กซ์เวลล์ก็ได้มาจากภูเก็ตเพื่อมาเจอไมค์และทางด้านสาวซาร่าก็ได้ตกลงที่ในช่วงวันปิดเทอมของลูกชาย จะให้ขึ้นมาอยู่กับหนุ่มไมค์ ซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดทนายเจมส์ก็ได้โพสต์คลิปขณะที่ไมค์พิรัชต์ได้พาลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์เล่นเครื่องเล่นสไลด์พร้อมแคปชั่นพาเด็กน้อยมาปลดปล่อย พลังสิบรอบผ่านไปยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ซี อาร์ ไมค์พิรัชต์และต่อมาก็ได้โพสต์ภาพไมค์พิรัชต์อุ้มลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์พร้อมข้อความร่ายยาวว่าเพราะเธอนั้นคือทุกสิ่งในชีวิตที่ฉันมี ของมีค่าใดไม่อาจแทนค่าเทียมเท่าสิ่งนี้ ความรักสร้างเธอมอบเธอให้ฉัน คุ้มครองตลอดไปเจ้าคือดวงดาวน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้พ่อจะพาเจ้าเดิน ข้ามไปสู่ปลายทางที่ดี แม้ยามร้องไห้คอยปลอบยามเหน็บหนาวให้ผ้าห่ม เห็นเธอนั้นมีความสุขลำบากใจ ก็ทนไว้เป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสิ้นลงแม้วันตาย เจ้าคือดวงดาวดวงน้อยของพ่อ จับมือพ่อเอาไว้ พ่อจะพาเจ้าเดินข้ามไปสู่ปลายทางที่ดี ไม่มีรักไหนครั้งไหนรักมากแค่ไหน ยิ่งใหญ่เกินที่ให้เธอเหนื่อยแค่ไหน ไม่ท้อทนได้เสมอขอให้เธอมีความสุข แฮชแท็ก เนื้อเพลงดาวดวงน้อย เสือธนพลอินทฤทธิ์ นั่นเองล่ะค่ะ